ดวงจะเฮงสนิทไม่มีอะไรมากีดกั้นตัวท่านได้ ถึงว่าจะเอาพญาช้างงา100ตัวมาสุดก็ไม่อยู่ ในช่วงหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะมีเหล่าเทพเทวดาประจำตัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพและบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ จึงทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะมีโอกาสสูงที่จะถูกสลากรางวัลกินแบ่ง หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี และเป็นเจ้าสัว นับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าตัวท่านนั้นจะปรารถนาสิ่งใดก็ตาม ก็จะสมดังใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน ในช่วงหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะมีเหล่าเทพเทวดาประจำตัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองเคารพและบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ จึงทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ดวงชะตาจะมีโอกาสสูงที่จะถูกสลากรางวัลกินแบ่ง หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถึงว่าตัวคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะปิดตาจับ หลับตาซื้อ รางวัลที่ 1 ก็เข้าหาอยู่ดี สิ่งที่น่าพิศวงสำหรับคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นก็คือ สามารถทำนายอนาคตได้เป็นอย่างดี เพราะสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน และบางครั้งจู่ๆก็รู้สึกแล้วพูดออกมา สุดท้ายก็มักจะเป็นเรื่องจริงอยู่เสมอ ลองยกมือขึ้นมาเลยครับว่า ตัวท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้ามีพ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่น เป็นคนที่มีความฝันบอกเหตุ สิ่งที่น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เวลาจะพูดจาสิ่งใด ให้ควรระมัดระวังเอาไว้ เพราะสิ่งที่ตัวท่านนั้นพูดลงไป ก็มักจะเกิดขึ้นจริงอยู่เสมอ ถ้าจะพูดอีกอย่างหนึ่งนั้นก็คือ เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ ในเดือนนี้เป็นต้นไป ดาวอังคารได้เคลื่อนย้ายครั้งใหญ่ เตรียมตัวไว้ให้ดี คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะร่ำรวยในชั่วข้ามคืน นับจากนี้ต่อไปจะมีแต่โชคลาภ เข้าของเงินทอง จะไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง ชะตาชีวิตถือว่าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอย่างแน่นอน เพราะคนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ บอกได้เลยว่าตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตจะมีแต่ความสุขความสบาย ปาฏิหาริย์ข่าวดีที่ไม่คาดคิดคาดฝัน จะเกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน หากคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ชอบไหว้พระสวดมนต์อยู่เป็นประจำ และรักษาศีล เพราะจะทำให้ชีวิตจากที่เคยมีหนี้ก็จะหมดหนี้หมดสิน และหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง จะมีของชิ้นใหญ่จะเข้ามาหาตัวท่าน และครอบครัวของท่านอย่างแน่นอน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญ และเป็นคนที่มีบารมีมาก เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี เกิดมาเพื่อปลดความยากจนให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คือเหล่าเทพเทวดา แต่สรวงสวรรค์ชั้นฟ้าดาวดึงส์ส่งลงมาเกิด เพราะเป็นคนที่มีบุญญาธิการอย่างมากเลยก็ว่าได้ ในครั้งหนึ่งนานมาแล้ว หมอดูดังถึง 10 สำนัก ในสมัยโบราณ ได้ทำพิธีการบวงสรวง และได้จับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา สิ่งที่น่าพิศวง และน่าสุดช็อก เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เพราะจะมีเงินทองอย่างมหาศาล ไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินทองที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด และยังเป็นคนที่มีดวงชะตาแห่งความโชคดีมากกว่าคนอื่นๆ เลยก็ว่าได้ เป็นเพราะบุพกรรมดีเก่าของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ที่เคยทำมาแต่อดีตชาติ โชคชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีดวงชะตาแห่งการอุปถัมภ์ค้ำจุนชีวิต เพราะมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ และเข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชู จึงทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน และหน้าที่การงานที่ทำอยู่นั้น ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีหน้ามีตาในสังคม และจะมีเพศตรงกันข้าม ผิวสีขาวเหลือง จะนำโชคลาภเข้ามาให้ จึงทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ดวงชะตาจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง เงินจะไหลเข้ามาให้ใช้จ่ายแบบไม่ขาดมือ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ถือว่าหาได้ยากสุดๆ และน้อยคนที่จะมี ถือว่าหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้ สำหรับใครคนใดก็ตามที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวท่านนั้นบอกได้เลยว่าจะเป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงศ์ตระกูลอย่างแน่นอน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ คนใดที่เข้ามาเห็นก็จะหลงรัก เพราะตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์ติดตัวมาตั้งแต่เกิด ดั่งคำทำนายในปีพุทธศักราช พ.ศ. 2567 นี้ ได้บอกเอาไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะพลิกผันอย่างหนัก จากดวงชะตาที่เคยร้าย ก็จะกลายเป็นดวงดี จากดวงชะตาที่ไม่เคยจะมี ในปีนี้ก็จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้านอย่างแน่นอน จากเมื่อก่อนเรื่องของเงินทองที่เคยฝืดเคือง แต่นับจากเดือนนี้เป็นต้นไป การเงินของตัวท่านนั้นจะทวีคูณดียิ่งๆ ขึ้นไป ทำให้ตัวท่านนั้นนำเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินให้แก่ครอบครัวได้ และยังเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อบ้านหลังใหญ่ รถป้ายแดงได้อีกด้วย คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะอยู่มือซ้ายหรือมือขวา หรือมีทั้งสองข้างเลยก็ดี นั่นถือว่าบ่งบอกรหัสของชีวิต หรือพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นได้เป็นอย่างดี ตามตำราโบราณได้กล่าวไว้ว่า ตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีความรู้รอบด้าน เป็นคนที่มีไหวพริบเป็นปฏิภาณ กากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ยิ่งเห็นได้อย่างชัดเจนก็ยิ่งดี เพราะเป็นการแสดงถึงคนที่มีบุญมาก คนที่มีอำนาจมาก มีอำนาจวาสนามากนั่นเอง ในเดือนนี้เป็นต้นไป คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ดวงชะตาเศรษฐีได้เปิดแล้ว โอกาสที่จะร่ำรวยมีสูงมาก ให้ตัวท่านนั้นเตรียมตัวไว้ให้ดี คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ชะตาชีวิตถือว่าจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุ เพราะว่าเป็นคนที่มีองค์ศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ไม่ไกลตัวนัก แต่ถ้าว่าเกิดอุบัติเหตุก็จะแคล้วคลาดมาได้ทุกครั้งคราว เพราะว่าเป็นคนที่มีองค์เทพคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง และให้การดูแลอย่างเป็นอย่างดี ดวงชะตาของตัวท่านนั้นถูกกำหนดไว้แล้ว เพราะเกิดมาในชาตินี้จะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีแต่เพียงเท่านั้น เป็นเพราะบุพกรรมดีเก่าที่เคยทำมาแต่อดีตชาติปางก่อน ได้ส่งผลมาถึงตัวท่านแล้วในชาตินี้ เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นเหล่าเทพเทวดาส่งลงมาเกิด ในช่วงต้นของชีวิต อาจจะทุกข์ยากลำบากตรากตรำอยู่บ้าง แต่พอเมื่อชีวิตก้าวขึ้นมาสู่วัยกลางคน ชีวิตจะเสวยแต่ความสุขความสบาย ความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ หมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณ ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ยังได้นิมิตที่แม่นอย่างกับตาเห็นว่า ครั้งหนึ่งของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นเหล่าเทพเทวดาชั้นจาตูม แปลงกายลงมาเป็นมนุษย์ เพื่อลงมาทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น บุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาติ จึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี และเป็นมหาเศรษฐี มีเงินทองอย่างมหาศาล สนิทไซร้ทั้ง 10 ชาติก็ไม่หมด ลองเช็คกันดูเลยครับว่า ตัวท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ ถ้ามีหมายความว่าตัวท่านนั้นโชคดีที่สุด เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ มักขึ้นอยู่กับคนพิเศษแต่เพียงเท่านั้น และในปีนี้จงเตรียมตัวรวยกันข้ามคืนได้เลย เพราะจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้าท่านใดมี เตรียมตัวไว้ให้ดี นับตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะพลิกผันอย่างหนัก เพราะชีวิตจะหมดหนี้หมดสิน หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลย เพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้น เกิดมาในชาตินี้ ชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน ถึงว่าจะเอาพญาช้างงา 100 ตัวมาสุดก็ไม่อยู่ โบราณยังได้กล่าวไว้อีกว่า คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาปกปักรักษาและคุ้มครอง ช่วยให้ตัวท่านนั้น จากร้ายให้กลายเป็นดี ดลจิตดลใจ ในสิ่งที่ท่านมุ่งหวัง หรือชี้นำแนวทาง ให้พบเจอแต่ความโชคดีนานาประการ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ชีวิตถือว่าจะลำบากในช่วงต้น เหตุเกิดจากกรรมเก่าที่ติดตัวมาแต่อดีตชาติปางก่อน จนทำให้แทบจะเอาชีวิตเกือบไม่รอด แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนัก เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการอันสูงส่ง เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมให้เป็นอะไรเด็ดขาด คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เตรียมรับทรัพย์รวยโชคกันได้เลย คนที่เคยเหยียดหยามว่าตัวท่านจะไม่มีทางประสบผลสำเร็จและร่ำรวยได้ เขาคนนั้นถือว่าคิดผิดอย่างมาก ความจริงที่ถูกเปิดเผย ที่เป็นลักษณะตัวตนที่แท้จริง ของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นก็คือ ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ในวัยต้นของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ชีวิตในช่วงนี้อาจจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ จึงทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ต้องได้ต่อสู้ได้ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ได้เปรียบมากกว่าคนทั่วไปเลยก็ว่าได้ เพราะทำให้รู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญเก่าคอยหนุนนำ เป็นคนที่เหล่าเทพเทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้บันทึกเอาไว้อีกว่า ในชาติปางก่อนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เคยได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี และมีเงินทองอย่างมหาศาล เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต กิจการงานค้าขายในช่วงนี้ หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตจะประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้ ด้วยบุญอำนาจบารมีที่เคยสั่งสมมาแต่อดีตชาติปางก่อน จึงทำให้ดวงชะตาในปีนี้จะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ จะหลุดพ้นจากความยากจน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองแบบไม่จบไม่สิ้น สิ่งที่ท่านนั้นได้เคยคิดเคยฝันเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน และทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ รับรองและการันตีได้เลยว่า จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะนี่คือโชคชะตาฟ้าลิขิตได้ปั้นแต่งขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นชีวิตพิศวง เพราะในช่วงนี้นั้น ถือว่าเป็นช่วงบุญเก่ากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาชีวิต ทำให้จะได้รับโชคลาภลอย หากท่านใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ และตอนนี้ชีวิตกำลังลุ่มๆดอนๆ ยังไม่ไปถึงไหนกันสักที ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักทีหนึ่ง และยังไม่ได้พบกับคำว่าความโชคดี หรือโชคลาภเลยก็ตาม แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลย ถ้าตัวท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้อยู่ พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวท่านนั้นหลังจากฟังคลิปนี้จบ ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน เปลี่ยนจากดวงร้ายให้กลายเป็นดวงดี เปลี่ยนจากไม่เคยจะมี ให้กลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง ขอฟันธง ความจริงที่ถูกเปิดเผย ที่เป็นลักษณะตัวตนที่แท้จริงของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ในวัยต้นของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ชีวิตในช่วงนี้อาจจะพบเจอกับความทุกข์ยากลำบากตรากตรำ เนื่องจากฐานะทางด้านครอบครัวก็เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำ จึงทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ต้องได้ต่อสู้ได้ดิ้นรน เพื่อความอยู่รอดของตนเองและครอบครัว จึงทำให้คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เปรียบกว่าคนอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะทำให้รู้วิชาต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่น้อยเยาว์วัย คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุพกรรมดีเก่าคอยหนุนนำ เป็นคนที่เหล่าเทพเทวดาประจำตัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครอง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เคยได้ทำบุญถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคนจะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองอย่างมหาศาล เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต กิจการงานค้าขายในช่วงนี้ หยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่นๆ เลยก็ว่าได้ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีพุทธศักราช พ.ศ. 2567 นี้ เตรียมตัวรับทรัพย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลย เพราะคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ตกมาในปีนี้ บอกได้เลยว่า ตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้น จะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตรากตรำทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตจะหมดหนี้หมดสิน จากนี้ต่อไป ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะดวงชะตาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีนี้ดาวเคราะห์ได้เคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ เตรียมตัวไว้ให้ดี เพราะตัวท่านนั้นจะได้พบกับโชคลาภลอยที่จะเข้ามาหาตัวท่านและครอบครัวของท่านแล้ว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า สำหรับใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีจิตใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือคนอื่นในเวลาที่ยามตกทุกข์ได้ยาก ต่อไปนี้เป็นการไขความลับที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ที่เป็นคำทำนายหมอดูที่แม่นอย่างกับตาเห็น ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณ ได้ทำพิธีการบวงสรวง และได้จับไพ่ทำนายดวงชะตาขึ้นมา สิ่งที่น่าพิศวงและน่าสุดช็อก เมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ในปีพุทธศักราช พ.ศ. 2567 นี้ ชะตาชีวิตถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน หลายคนอาจเคยสงสัยอยู่ในใจตนเองว่า ตนเองก็เป็นคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ แล้วทำไมชีวิตในปัจจุบันจึงยังทุกข์ยากลำบากตรากตรำอยู่ นั่นก็เป็นเพราะมีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางชีวิตของตัวท่าน จึงทำให้ชีวิตติดๆ ขัดๆ ทำอะไรลงไปก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆ แล้ว คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มีโอกาสสูงที่จะประสบผลสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ดังนั้นพ่อหมอเองจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือร่ำรวยในชั่วข้ามคืนมาฝาก และนี่คือ 5 ความลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้ ที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืน ที่คนมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวมาก่อนก็ตาม ถ้าได้ล่วงรู้ถึง 5 ความลับนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นทำตามเคล็ดลับทั้ง 5 ข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไป ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้ ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่ 1 นั้นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ หรือบิดามารดา จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และทำให้ชีวิตราบรื่น ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง ทำให้ความจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในข้อที่ 2 นั้นก็คือ การรักษาศีลห้า เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาเชิดชู ทำให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินทองทอง ชะตาชีวิตจะเปลี่ยน จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยจะมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงศ์ตระกูล ความลับในข้อที่ 3 นั้นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอน เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา จึงทำให้เป็นคนที่มีความโชคดี และทำให้ดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ทำให้เงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่ 4 นั้นก็คือ การทำบุญจากการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้การเงิน การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง เคล็ดลับในข้อที่ 5 นั่นก็คือ การนั่งสมาธิก่อนนอน เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะลงมาสถิตอยู่ในตัว และใครคนใดก็ตามที่ฟังจบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ